ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ขนาดใหญ่ ที่รวมความหรูหราความแข็งแกร่ง และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ ในคันเดียว Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอยครับ รถรุ่นนี้ถือเป็นตำนานของนิสสันที่มีประวัติมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นิสสันก็ได้ยกระดับ Patrol ขึ้นไปอีกขั้น ทั้งในเรื่องดีไซน์ สมรรถนะ และความสะดวกสบาย มาเริ่มกันที่ภายนอกของ Patrol สองพันยี่สิบห้า กันก่อนครับ เมื่อคุณเห็นรถคันนี้ครั้งแรกสิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความบึกบึน และภูมิฐานที่แสดงถึงความเป็น SUV เต็มตัวดีไซน์ด้านหน้าได้รับการออกแบบใหม่ หมดกระจังหน้า VMotion ขนาดใหญ่ ที่เป็นเอกลักษณ์กสของนิสสันมาในรูปแบบที่ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบใหม่ มีเส้นไฟ Daytime Running Light ทรงบูมเมอแรงที่ส่องสว่างคมชัดแม้ในเวลากลางวัน ช่วยให้รถดูทันสมัย และมีความดุดันมากขึ้น ฝากระโปรงหน้ายกสูง ให้ความรู้สึกแข็งแรงและกันชนหน้าถูกออกแบบ ให้รองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมเสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ ที่ห่อหุ้มล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งไม่ใช่แค่ดูดีแต่ยังช่วยเรื่องการยึดเกาะถนนอีก ด้วยกระจกมองข้างมีระบบพับไฟฟ้า และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาส่วนด้านท้ายรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายเลดแบบใหม่มีดีไซน์ที่สอดคล้องกับด้านหน้ามา พร้อมกับสปอยเลอร์และท่อไอเสียคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถโดยรวม เรื่องสมรรถนะต้องบอกเลยว่า Patrol สองพันยี่สิบห้า ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เพราะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดหก ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อย แรงม้าแรงบิด ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Intelligent สี่ เอ็กซ์ สี่ ที่ช่วยให้คุณมั่นใจในการลุยทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นทางลาดยางทางลูกรังหรือแม้แต่เนินเขาสูงระบบขับเคลื่อนสามารถปรับโหมดได้ตามความต้องการเช่น Snow Sand Rock และ Auto ทำให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยมากขึ้น ช่วงล่างของ Patrol ถูกปรับจูนใหม่ ให้เหมาะกับการใช้งาน ทั้งในเมือง และนอกเมืองมีระบบ Hydraulic Body Motion Control ที่ช่วยลดการโคลงของตัวรถขณะเข้าโค้งหรือวิ่งบนถนนขรุขระความรู้สึกที่ได้จากการขับคือความมั่นคงนุ่มนวลและตอบสนองต่อพวงมาลัยได้ดีเกินความคาดหมาย เมื่อเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความหรูหราแบบเต็มพิกัดคอนโซลหน้าหุ้มด้วยหนังแท้พร้อมลายไม้ และอลูมิเนียม ที่ให้สัมผัสระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าได้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า พร้อมระบบระบายอากาศ และระบบอุ่นเบาะแถวที่ สอง สามารถปรับเอนได้แบบกว้างขวาง และเบาะแถวที่ สาม ก็ยังนั่งได้จริง ไม่ใช่แค่เบาะเสริม ระบบ Infotainment มาพร้อมจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสริม ด้วยระบบนำทาง จี พี เอส แบบเรียลไทม์และเครื่องเสียง Bose แบบพรีเมียม สิบสาม ลำโพงให้เสียงกระหึ่มระบบทิศทางในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังยังมีหน้าจอคู่ขนาด สิบ นิ้วสำหรับความบันเทิงส่วนตัวพร้อมพอร์ต ยู เอส บี-C และช่องชาร์จแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียกได้ว่าเหมาะกับครอบครัวยุคใหม่อย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัย Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า ก็ให้มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบ Intelligent Emergency Braking Blind Spot Warning Lane Departure Warning Adaptive Cruise Control และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดหลังขณะถอยหลังหรือ Recross Traffic Alert นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่สามารถแสดงมุมมองแบบ สาม ดี ช่วยให้จอดรถได้ง่ายยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในที่แคบๆแล้ว ราคาล่ะ ในตลาดต่างประเทศ Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า มีราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท และอาจแตะถึง สองจุดห้า ล้านบาทสำหรับรุ่นสูงสุด ถ้านำเข้าในไทย โดยผู้นำเข้าอิสระราคาน่าจะอยู่ที่ราวๆ หกถึงเจ็ด ล้านบาท ขึ้นไปขึ้นอยู่กับออปชั่น และค่าภาษีนำเข้า เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม Full Size SUV อย่าง Toyota Land Cruiser Ford Expedition หรือแม้แต่ Jeep Grand Cherokee L จะเห็นว่า Patrol เด่นในเรื่องความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ โดยเฉพาะขนาดตัวรถที่ใหญ่เต็มพิกัดสมรรถนะที่ทรงพลัง และเทคโนโลยีภายในที่ทันสมัยไม่แพ้คู่แข่งเลยครับ อีกทั้งยังมีความทนทานที่พิสูจน์มาแล้ว จากตลาดตะวันออกกลางที่ขึ้นชื่อเรื่องสภาพอากาศและเส้นทางสุดโหด Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่เป็นพาหนะที่พร้อมลุยในทุกสภาพ พร้อมให้ความหรูหรา และความปลอดภัยระดับสูงเหมาะกับคนที่ต้องการรถคันเดียวจบทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันขับทางไกล หรือแม้แต่ท่องเที่ยวแบบออฟโรดสุดมัน และนี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Nissan Patrol สองพันยี่สิบห้า SUV ขนาดใหญ่ ที่รวมทั้งพลังความหรูและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ